เพิ่นว่าให้มาทำบุญมานะ เออมันบ่เห็นดอก โอ้ยสาธุจะได้ในจักรยานนี่พี่ให้น้องเขาได้ซะเออผู้บอกอยู่ดีได้ขนมก็เอาดอกว่าได้มาม่ากับขนมก็เอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องผู้ไปผู้มาได้ซะของใหญ่ๆเออผู้ขาดเออ เออได้สั้นไล่ เออเออเออ อ่า ผมซัก ผมซักผ้าก็เอาคือเก่านั่นแหละ ไปทำความสะอาดเอาดีใจน้ำครับยี่สิบบาทนะครับไอ้ไส้เพื่อนเหตุจกนะครับเออนะครับนี่นี่ ยี่สิบบาทได้ผมซักผ้ากันยังดีได้พี่น้องแต่เขาซื้อเลขยี่สิบบาทได้ยังพี่น้องว่า ได้กระดาษแค่แว่ผืนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยี่สิบบาทจกให้ได้ผมซักผ้าโอ้เอาพี่น้องเอาได้เท่าไรก็ดีแล้วเอา เอามารวมบุญกองบุญกองกุศลน้ำกัน วาสนา